เขาคงหงายหลังเดี๋ยวหัวฟาดไม่ได้นะ <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว ทำไมให้อุ้มละ อ่ะหัวเราะใส่เลยหัวเราะใส่แม่เลย
เอาไม่เอาหยอกน้องอยู่กับไก่หยอกก็ได้ลูกมันต้องกลับมันก็ได้ใส่มันนะโอ้กับมันนะ
อ่าอยู่ไกลๆอู้กับน้องน้องชู้น่ะ
อ่าอ่า
เออโมโหบอกฮือกำ
อ่า อ่าเดี๋ยวจมแล้วจมแล้ว
มันมือกำแล้ว ไม่ย้ายน่ะไม่เกี่ยวนี่ โมโหลงตัวเก่าเนาะ
อืม
เนี่ยอะไรเนี่ย ไม่ชอบโมโหลงตัวเองวะ
นามาครับนามา จมยังฮะ
ดู เอ้ยไปต้มยำปะ อ่ะอ่ะนี่ไงนี่ไง ลอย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  ลอยลอย
มากินสักอย่าง
เอาต้มยำดิล่ะฮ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 ะ
มันไม่ค่อยเล่นอ่ะไม่นี้มันค่อยเล่นไม่นี้
ฮะ มันแค่เล่นปีมัน
นามาครับ
ปีก็จะดูหนังอ่ะ
อืม
ปีจะดูหนังเนี่ยได้ อ่ะ อ่ะ ปีก็อุ้มน้องจังแต่
ดูดูดู ว่าเดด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 ดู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 แปะ
มันแห้งนักกับปีกันอ่ะ
อืมปีมันสู้แบบไหว
อืมอืม อ่ะจมละ บน บนน้ำไม้บนน้ำไม้เนี่ย บนน้ำไม้
ปะหอนด้วย เปิดแอร์มันดีก็พี่นี่ มาหอน
เดี๋ยวก่อน ไปปิดประตู
ปิดประตูป่ะเปิดแอร์ป่ะ
เรียกพ่อช้างมาเปิด
มามาครับ มามา
ลุงกัดไปเรียก ลุงช้างมาเปิดแอร์ป่ะ ลุงทุกตันมันจะเปิดตะกี้แล้วมันฮ้อนน่ะมันจะบดีนะ
มันเจ้ามันต้องเย็นตลอดอ่ะเดี๋ยวเอากันอ่ะ
พ่อก็ประมาณเนี่ยเนี่ย
ชุกัดอุ้มน้องไปก่อน ชุกัดเราอุ้มน้องเหรอ
ได้ได้โต๊ะหัวฝ่าเป็นเรื่องหมด
ดูการ์ตูนนะดูการ์ตูนนะ เออ อืม
เออ ชอบ
อืมปีเปิดการ์ตูนมาดูฮะ
เอาละเฮ้ย อ่ะ
เปิดแอร์
โอ้ยนี่ไง
อ๋อ